สุขโข พุทธานังอุปาโทสุขาสัทธัมมาเทศนาสุขาสังฆัสสะสามาคีสามาคานังตาโปสุโขทิวา ตัมปันติอธิโชรติ อาภาติ จันทิมาสัมนัตโท คติโย ตัมปันติชาญิตปฏิพระมโนอัฏฐสัมภามโหรติงพุทโธ ตัมปติเตชะสาหิริโอตัปปะสัมปันนาสุขธัมมาสมาหิตาสันโตสัพปุริสาโรเกเทวะธัมมาติมุจเรสันติปะทาอปัตตนาสันติปะทาอวัญจนามาตาปิตาจะนิคัมทาชาตัมเบธามปฏิกัมมะสุวรรณภูมิงคันตวานาโส นุตตระมหิทิกามปิสาเจนิทามิตาวานาพระมชาระอาเทสยุงเอเตสัมเพยคาปรายันตุอากาสัทธาจะภูมันทาเทวานาคามหิติกาปุญญังโนอนุโมทันตุ จิรา รักขันตุสาสนังอากาสัทธาจะภูมาทาเทวานาคามหิติกามปุญญังโนอนุโมทันตุ กิรา รักขันตุปานิโน อากาสัทธาจะภูมันทาเทวานาคามหิติกา ปุญญังโนอนุโมทันตุ กิรารักขันตุโน สัทธาอากาสัทธาจะภูมันทาเทวานาคามหิติกา
ปุญญังโน
อนุโมทันตุ โส ทิคาชันตุเทวตา คตา นะโมเม พุทธเตชะสารตนัตยธัมมิกา เตชะปัสสิทธิปัสสิเท วา นารายปรเมสวราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาภิรักขกาสมุทธาภูตาคังคาจะสัพพชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยชัยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนาตารณิสยนิรยเสยเสระสุเมรุราชพนาราชีชัยชัยภา พิมระโส พินาเคนทนาคีปิสาจะภูตากริชัยชัยทุนิมิตโรคีชัยชัยสิงคีสุทธาคานามุขชาชัยชัยรุณมุขสา ตราชัยชัยจัมปาตินากากุรคันหกังชัยชัยคัจฉคณตุรังคณสุกรภูชังกาสีหาพยกทิมปาชัยชัยรุณมุขยาตาชินเสนาริปุปุณสุทิรติชัยชัยสุขาสุขาชีวิชัยชัยธรณีตะเร สัทธาสุชัย ชัยชัยธรณีสานติสัทธา ชัยชัยมังกรา รยาภวะเค ชัยชัย วรุณยเค ชัยชัยรักขเส สุรภูชเตชาชัยชัยพรหมเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชชัยยังชัยชัยปัทวิสัพพังชัยชัยอรหันตังปัจเจกพุทธสาวกังชัยชัยมเหสุรังคหโรหริมทเท วาชัยชัยพรหมาสุรโค ชัยชัยนาโค มิรุณหโก มิรุปโค จันทิมา ระวิเอนโท จาเม นัตโย จา
กุเวโร
วารุโน ปิจา อาคิวายโย จา ปัจจุนะโห กุมารโร ทัตตระทโกอัฏฐรสมหาเทวาเส ติตาปัสสะอัฏฐโย เอสิโน สาวกาสัมเพ ชยรามโมภวันตุโน ชัยธรรมโม จาสังโฆ จาทัสสัมปะโรจา ชัยกังเอ เตนะชัยเต เชนะโสมทิภวันตุโน เอเต นะพุทธเตเช นะโหนตุโน ชัยมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจัปปาปิมาโต ปราชโย อุงโคสโยโค ติมันเท ปะโมติตาชัยตถาพระมกนามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจัปปาปิมาโต ปราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเท ปะโม ทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโตปะราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเท ปะโม ติตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโต ปะราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเท ปะโม ติตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโตปะราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเทปะโม ติตา ชัยยตถา นาคคณามเหสิโนชโย ปิพุทธัสสะสิริมาโต อายังมารัสสะจปาปิมาโต ปะราชโย อุงโคสยุงโพธิมันเทปะโมติตาชัยยังตถาสัพพคณามเหสิโน สุนันตุพนโตเย เทวังอัสมิงทาเน อธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัมภทารังคันตุสัพพสัมตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปันธนาเตสังสังเพปุเร ตุมโน รัฐายุตกาเลปวันสันตุวันสังวันสาวรา กาโรคาจุปันทวาเต สังนิวาเรตุจะสัมปทากายสุขังเจตสุขังอาหารันตุ เข มีอนิคาสุรตาจะสันโตอนาตุราโท สุขิตาอเว ริเท วามนุสาจะปัจจาจะเส รีพระตรานุปัสสิ จะสัทธาภวันตา